ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาวขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หนูดูใครอ่ะลูก
พร
ใครนะ
หาพร
สาวพร หนูรู้จักสาวพรด้วยเหรอ
ก็ล้วนหน่อยล้วน
ไหนสาวพรอ่ะ ให้ FC ดูสิ
ขอบคุณค่ะ Thank you I love you ขอบคุณค่ะ
เขาชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร
หาพร
ป้าดหนูเป็น FC สาวพรติลูก บู๊ยลูกของหูจ้าพรสาวพร
นะจ๊ะ Thank you
โดนนี่นอน
ค่ะ ใช่ไหมคะ
น้ำเริ่มมาเจ็บหัวเลย
ค่ะแล้วหนูจะไปเที่ยวกับแม่ไหมคะ
ค่ะ
ไปเที่ยวญี่ปุ่น
ไม่
เอาหนูจะไปสนามบิน สนามบินชื่อสนามบินเหมือนหนูเลย
เย้
เย้ ไปดูดอกซากุระ
ว้าย ว้ายข้างกลางมา
เอา
โอ้ยดากดากเหม็นดากบ่เอาลุกคืนดีๆ
เลย
พรุ่งนี้ใครจะไปเล่นน้ำ ไปไหม แม่จะพาไปเล่น
เอาลุกคืนดีๆ
แม่จะพาไปเล่นสวนน้ำพรุ่งนี้อ่ะ นี่ เอ้า ใครจะไปหมอลำ
ถ้าก็เกี่ยว
คิดถึงเกียวไหม
อะ
จุ๊บน้องก่อน
นายตารักเกียวไหม
นัดอี
รักเท่าไหน
โฟไฟ
4 5 6 4 5
นายตา รักเกียวเท่าไหนคะ
พ่อฟ้าค่ะ
โอ้ยอย่าตีน้องแรงสิ
จุ๊บจุ๊บน้องก่อนจุ๊บน้องก่อนเอาจุ๊บน้องก่อน
ตึกตึกตึก
ตึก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 น้องดิ้นไหมอ่ะ
ตึกตึก ตึกมาก
น้องดิ้นมากอ่ะ
น้องดีมาก ไหนเต้นแบบเมื่อคืนเต้นยังไงเต้นได้ดอกแห่งไหนเต้นเมื่อคืนน่ะ
อ่ะ อ่ะ
อัดงกงึกงึก
งึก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 ไหนตานอนไหนอ่ะ
งึกดากงึกงึก
ตานอนตรงไหนบอกแม่สิ
นอนนี่
นอนตรงนี้เหรอ ให้แม่นอนไหนอ่ะ
นอนนี่
แล้วพ่อนอนตรงไหนอ่ะ โอเค
แม่เรานอนนี่
แล้วเกียวล่ะ
นี่
แล้ว
เอานอนด้วยกันเหรอ นอนอย่างนี้เหรอ
มันตก
มันจะตกไหม
อัน มันตกมาก
เออ
มันตกมากนะ
ใครคิดถึงแม่
มันตกกันนะอันนี้นั่งนี่
ค่ะ
นอนได้เบา
ใช่อุ้ย
เออ
พรุ่งนี้แม่จะพาไปเที่ยวสวนสัตว์เขาสวนกวางนะ แม่ต้องตื่นแต่เช้านะคะ
ห้องกากากป่ะเนี่ย
หนูห้ามนอนดึกนะ โอ้ย ไปหมอลำกับแม่ไหม
ไม่เอา
ไปหาบอลเล่ไหมล่ะ
ไม่
ไม่
โอ้ยดากลูกไข่ดำบ่ละเล่นน้ำลายไหล
เล่นน้ำใจ
ดากดำบ่ละ
เรียนเฮ็ดยังล่ะลูก
เล่นชื่อค่ะ
เรียนซื่อๆค่ะ
ชื่อจะเล่นน้ำอะไรนี่
ของหนูแหละเอามาเลย
ตุน
ลูกมาสนใจอายเลยมาเห็นพ่อกับแม่มา
ด้วย
ตูนหายตูนหาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปดูอ่ะ ทดสอบทดสอบ
ทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
ไปไปวิ่งเลยไปไปไปเลยไปเลยไปเลยหน่อยนะไปเลยไปเลย
วิ่งเลย
ไปเลยไปเลยนะไปเลย
นายตาทำไมพูดมากจัง
ไปเลยไปเลยนะ
ฮะ นายตา นายตาพูดมากไหม
คือว่าดูแทะเปียกแล้ว
มันมีแล้ว
มันห่อนบ่ลูก เปิดไม่ได้ลูกเปิดยังไงเดี๋ยวแม่เปิดให้ อ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ต้องเอาเหรียญมาหยอดก่อน
มีแล้วมีแล้วลูกอม
เคี้ยวกินลูกอมแล้วฟันผุไหม
ไม่ค่ะ
ผุค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันดีค่ะ
ฟันผุค่ะเด็กกินลูกอม
ซึ่งคลิปนี้นะคะได้รับการสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์โลชั่นน้ำหอมโตเกียวนะคะ ปรับผิวใสเรียบเนียนนะคะ ฟื้นฟูผิวคล้ำเสีย บำรุงผิวอย่างล้ำลึกนะคะ เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว โลชั่นน้ำหอมโตเกียวนะคะ โลชั่นหอมแล้วก็ขาวในหลอดเดียวนะคะ ซึมไวไร้คราบไม่ติดขนไม่ติดเสื้อผ้า มีกันแดดนะคะ แล้วก็มีวิตามินบำรุงไม่วอกนะคะ คนที่ดำเนี่ยก็ทาได้นะคะ ไม่เขียว คนท้องก็ใช้ได้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาเรื่องผิวไม่ว่าจะเป็นดำแดดดำกรรมพันธุ์นะคะ โลชั่นโตเกียวเนี่ยเอาอยู่ค่ะ มี 2 ขนาดนะคะ หลอดเล็กขนาดทดลองนะคะ บรรจุ 30 กรัม ราคา 99 บาทนะคะ แล้วก็หลอดใหญ่นะคะ บรรจุ 150 กรัม ในราคา 399 บาท โปรโมชั่นดีๆวันนี้นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ เอาไปเลย 399 บาทค่ะ สนใจสั่งซื้อผ่านตัวแทนทั่วประเทศนะคะ โทร 091 8355 928 คุณปุ๊กกี้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ piokie264 นะคะ
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ